อย่ากวนกันเด้อ หากินไปกินมันโอเคบ่
โอเคข่อยบ่ได้ว่าหยัง
เออ เออหากินไปกินมัน
ข่อยของพระตมาตนาทงถึง
อ่าโอเคอันนี้บ่ได้ว่ากันอันนี้แต่ว่าแต่ว่าเบ็ดเฮานี่คือเบ็ดเฮาอย่าอย่ากวนกันโอเคบ่เออพี่น้อง ไม่ยังอีกเพีย กูได้พี่น้อง โอ้ อยู่บ่เนาะอยู่บ่เนาะ เออบดินบ่ดันเลย โอ้ยเนาะ โอ้ บักไงพี่น้องบักไง ดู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 ปุ๊บปุ๊บปุ๊บพูนด่า สวัสดีครับ ของร้านหากินถิ่นอีสานครับพี่น้อง โอ้ยแรงหักแรงแน่เด้อ สองอาทิตย์สามอาทิตย์แล้วฝนยังม้วนมาอยู่ น้ำอยู่ให้หน้านี่บกเมดซ้ำเอาปลาคอนตอนนี้ เมื่อนั้นก็อยู่ให้หน้าครับได้ปลาคอนตั้งตั้งหลายตัวพี่น้อง นะครับเมดปัญญาแล้ว มองหากินน้ำให้หน้าก็ได้ซ้ำเบ็ดเอาปลาคอน ปลาคอนไม่ค่อยหมานก็ยังปลา ก็ยังน้ำได้หลายพี่น้องขันน้ำไม่หลายปลามันมากินเนื้อมันมาหานะครับแต่ปลาคอนนี่มันประคองตัวซื่อๆนะครับยอมรับอยู่ว่ามุ้ยหมองไซนะครับมื้อนี้ผมเลยลงมา ห้วยสุดดงปลาไหลพี่น้อง ดงปลาไหล ผมเลยว่าสิมาลองเบิ่งนี้ดงปลาไหลนี่ล่ะ จักหน่อยแล้วก็สิไปลงไปหาหมองปลาขอนน้องไห้หน้า นะครับใส่เบ็ดปลาขอนบวกดงปลาไหลพี่น้อง ไปเบิ่งน้ำกันครับ หกคักคักดอกหวยกระไร โอ้ย เดี๋ยวว่าสิมาลองมุดใส่เบิ่งน้ำมูนี่ล่ะ คนขี่ไก่เดียนมาซะดินี่ คนขี่ไก่เดียนมา คือว่าเสียวมาลอง ดงปลาไหลบ่ได้ลงแต่ดนแล้ว งกคักๆดอก จักสิมีบ่ ไปทางไหนน้องบาทเนี่ย ถามพุ่นบ่เหรอ สวัสดียามมาแรงครับพี่น้อง เย็นแจ้งแจ้ง พูดอะ ทักษิจังได <laughs> แต่เขาบนว่าเย็นแจ้งหากินบ่หมันมันแม่นความเพิ่นบ่ <laughs> ไปไปเบิ่งกันพี่น้อง เบิ่งหันใส่ดีๆฟังหัวคำนั่นสร้างเปมันอยู่ฟังตรงข้ามกันนะพี่น้อง โอ้ยเจ้าลอยมาจากทางใด โอ้กบบ่ กบกบกบเบิ่งหันตัวบักใหญ่เลย บ่ได้ใส่เบ็ด เบิ่งกันน่ะดงปลาไหลน่ะ มันสิสมซื้อสมราคาสมซื้อสมราคาคือเก่าบ่ เนาะ นี่คือเก่าอยู่ เบ็ดผู้ใดอยู่หั่นน่ะ
ฮะ
เบ็ดผู้ใดอยู่หั่นน่ะ
ที่ไหน
อยู่หั่นน่ะอยู่ห้วยน่ะ
นี่ห่วยอยู่เนี่ย
เออ
เดินไปเหรอ
บ่เห็นเบ็ดเฮาติ
บัว
บ่เห็นหรือ
ไปคำ
บ่เห็นหรือหยังบ่บ่บ่เห็นหรือหรือจังไดบอกดีๆบ่เห็นคือทายแง่เอาอยู่
บ่เห็นอีดี ฮะ
คือทายแง่เอาหลายหลังอยู่
ไอ้เหี่ยว
เออ
ที่บ้านเลยวะ
หลายหลังอยู่เห็นทายแง่เอานั่น
บ่อยู่ในห่วย
อยู่ทั้งนอกห้วยล่ะ
ฮะ
อยู่ในนอกห้วยล่ะ
อยู่ในทั้งนอกห่วย คือบ่ได้ไป
จะกวนกันเด้อจะ
มาก่อนข่อย
จะกวนกันเด้อ
เออ
หากินไปกินมันโอเคบ่
โอเคข่อยบ่ได้ว่าหยัง
เออ เออหากินไปกินมัน
ข่อยของเขาตมาตนาทงถึง
อ่าโอเคอันนี้บ่ได้ว่ากันอันนี้แต่ว่าแต่ว่าเบ็ดเฮานี่คือเบ็ดเฮาอย่าอย่ากวนกันโอเคบ่
โอเคข่อยก็บ่ได้กวนเพข่อยก็ บ่เห็นอีดี
เออ
อยู่ในห่วยอ่ะ
เออคันเห็นเบ็ดเฮาก็คือเบ็ดเฮาก็คือปล่อยมันไว้อีหยังก็ตามสร้างปล่อยไว้โอเคบ่
เออ
อ่าโอเค เกินไปดอกพี่น้อง โอ้ยังหน่อยขี้ยา ยังหน่อยขี้ยาลูกหลานนะใกล้ๆกันนี่ละติดกันนี่ละ เห็นเบ็ดเฮาปานใดยังมาใส่สับใส่สับอยู่ ก็ศูนย์ที่คน หัวนี่ประจำยามใดก็ได้ หากวนเบ็ดคนหาอยู่หากินน้ำทงน้ำทาน้ำมัน นี่ก็เลยหายได้จักหน่อย มันหายดอก ลูกหลานเจ้าของ นะกลางๆกัน โอ้ย หลังนี้ก็เป็นหูบอยู่ หืมกันนะ โอ้ ไอช่อนอยู่ นั่นเห็นบ่ จมข้างหลาย ไม่จมได้จังไดเว้ย ใส่เบ็ดจีกเดียนอยู่ก็ดี ขี่กระเดียนดีได้ดีหวกมากินวะนี่แม่หวกจังไดจังมากินโขขี่กระเดียนเอิ่นไปกินเบ็ดว่าซั่นดอก ตอนแรกก็ว่าแม่นนั่น ว่าแม่นนั่น คนมาใส่ธรรมดา มาได้แต่เอาฮอดเบ็ดผมแม่ เพราะว่ามันเบ็ดผู้อื่นทำที่นั่นเนี่ย เอาตัวที่สองที่สามแล้วล่ะ บ่ได้ทายให้พี่ให้น้องเบิ่ง บางหันขาจะจม <laughs> เนี่ยเพราะว่าให้ อ้างข้างๆคู่ๆว่าบ่เห็นพะนะพะนะ บ่เห็นจังใดเอาฮอดเบ็ดผมไปใส่เอาเสียบ่เงียเจ้าของมาใส่ ผมใส่กี่กี่เดือนหวกร้อยร้อยแรงอยู่ บอกแล้วละเงิดอยู่ในห่วยว่างั้นพี่น้อง เลยบ่ได้หัวซาเลยในห่วย ดงปลาไหลในตำนาน จากเงียขี้กี่เดือนใส่ไปหลายๆ สุดท้ายกลายเป็นกินหวกเมดบ่นี่แม่ <laughs> โอ้ย อยู่ป่านนั้นยังมาวาน ข่อยบ่เห็นข่อยบ่เห็นยังว่าเสืออยู่ บ่เห็นจังไดเบ็ดข่อยหลายๆเบ็ดสิบกว่าหลังอยู่ในห้วยดงปลาไหล สุดท้ายเป็นเงี้ยหวกมัดหวกกินมัดมันไหม ห้วยหลังนี้ไหมพี่น้อง เห็นบ่น่ะพันกอเขาลงอมอยู่นะพี่น้อง เดี๋ยวลงมึงจะมากันครับ ยังมีหอยดินอยู่ในหญ้าพี่ละ ดินนุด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 อยู่ในหญ้า ก็นะ เห็นว่ามันป่าที่เท่ละ โอ้ปลาดุกพี่น้องปลาดุก ปลาดุกปลาดุกนี่กันนะ เล็กกินน้อยกินน้อยกินเล็ก โอเคเห็นหมากเบ็ดแล้วพี่น้อง เห็นหมากเบ็ดแล้ว เอา โอ้ย รุดสมอ เอา เห็นหมากเบ็ดเพียงเลย ว่าเป็น โอ้หลุดพี่น้องปลาดุก เห็นหมากเบ็ดไปแห้งเลยไหม โอ้ย ปลาดุกปลาดุก เสียดายเด้ ปลาแห้งบ่ได้ไหม ปลาแห้งบ่ได้รุดจ้อย มันนั่นน่ะแม่นบ่น่ะ เดี๋ยวผมไปลงงมมึงจะบาดก่อน ปลาแห้งบ่ได้แห้งมาหลุดของข่อยโอ้ย เห็นตัวไม่แห้งหรอแม่ ไปดูตัวงามๆเออมันจะได้ตื้มกันกับบ่ได้ตื้ม อืม เฮ้ยตัวศาสตร์เจ้าของที่ เบ็ดหลังนึงมันอยู่ซื้อนี่ไหม ทางไหน มันบ่ใส่ใส่พี่บ่ โอ้นี่ นี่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 อยู่ในหน้านี่ มันก็น่ะพูดอีกอยู่บ่ มึงแน่ตัวป่าไหม บัดสิอยู่ไหมพี่น้อง เอาเอาสักวัน ถึงปลดไปได้มันก็ตายพี่น้องมันเป็นแบบนี้ เทละนาย ปลาก็บ่ได้คนก็มาลักเบ็ด ปลาก็มาหลุด อืม ปลาก็มาเหลี่ยมเหลี่ยม เหลี่ยมไกลๆพุ่นพุ่นอ่ะ มามาหรอก เหลี่ยมอยู่ทางใดบุ แรงคักๆบาดนะ น้ำจนมันมีใส่เบ็ด ย่างจากให้หนึ่งขวมไปสองทงพุ่น นั่น นั่น โอ้ยตัวปลาแม่ เห็นบ่พี่น้อง มึงเอารถตัวปลา นั่นเห็นบ่น่ะ นั่นละตัวปลา นี่ สำหรับตัวปลาขึ้นนี่พี่น้อง เฮ้ย ตัวน้อยตัวย้อย แต่ตัวไข่แดงมันหลุด กินมันเลิกๆบัดเนี่ยตัวน้อยๆก็ได้ สวบปัวปัวอยู่กลางให้นะ สวบอย่างไก่ก็รอไก่เดีย ไปต่อไปครับ จะได้เติมกันบ่ สวัสดียามเช้าๆครับพี่น้อง เมื่อคืนนี้ฝนตก ยามเบ็ดอยู่ดีๆคราวหนึ่งฝนตกลิ้น เด้ยบ่ได้ถ่ายต่อ <laughs> แต่ก็บ่ได้ปลาดอกพี่น้อง ปลาก็ซ้ำเห็นนั่นละ ยามใกล้เบ็ดใกล้สิแล้วฝนตกลิ้นมาฝนตกมา ไอ้ได้แต่ให้ต้นเขาต้นน้ำมันได้กินเขาเลยได้กินน้ำเนี่ย แรงคักหลายอ่ะ อยู่ดีๆฝนตกมาบ่นี่แม่ มีแต่ว่าท่วงฟ้าเหลี่ยมแป๊บๆฟ้าเหลี่ยมแป๊บๆอยู่ ปลากระบอกกินเบ็ด น้ำหน่อยคักหลาย เบ็ดก็มาถือลัก ปลาก็มาหลุดออกจากเบ็ดอีกโอ้ยเมื่อคืนนี่นายหลายพี่น้อง ไปไปเบิ่งยังมาเศร้ากัน เป็นจังใด ถ้าจะอายพี่จะอายน้องอีกบ่ โพดโพดหาอยู่หากินเนี่ย แรงกระแรงโพดสองปีแล้ว นกเจแล่นกับมาห้องแจ๊ดแจ๊ดโอ้ย จะบ่มีฝนแต่เนาะ เมื่อคืนดอกยังมาเสามันบ่ค่อยบ่ค่อยกิน กันกลางคืนกลางคืนบ่ได้แล้วนี่เลี้ยวลูกกลางคืนกลางเว้นน่ะกลางเช้าน่ะ ว้ายหลังนี่ไหม อึ๊บ หลังนี่แฮะนั่น ว่าน่าจะเป็นปลา โอ้ไอช่อนพี่น้องไอช่อนไอช่อนเห็นโตแล้วเห็นโตแล้ว เดี๋ยวลงเอาบังกัน ปลาไอช่อน พี่น้อง ไอช่อนครับ แต่มันกิน เนี่ยขี้เดียนมันกินเลิกได้อยู่ดอก อันเนี้ยหวกนี่ นี่จะจอบทะลุ ขี้เดียนน่ะเลิก จำขอมา อันนี้เพราะปวดได้นี่ ปึ๊บ บริการ ได้เหมือนต้มแล้ว น้ำมันขอนนะมูเนี่ย น้ำขอนขอนซะแล้วมันกินบ่ค่อยดี แต่ว่าปลาน้อยนี่หลายหลายปลาคอน้อย เมื่อคืนนี่ลามรวมแล้วปลาคอน้อยที่มัน เครื่องหมอนี่ละ ตอนตัวบ่ใหญ่ตัวน้อย ไปต่อไปพี่น้อง ปลามันก็พอมีอยู่น้ำหมูนี่มันบ่มีน้ำซื่อๆ นี่หลังหนึ่งพี่น้องพูดปลาเห็นหรอโอ้เป็นอย่างคือ บ่คือเก่าเป็นอย่างคือบ่มีชีวิต เห็นบ่พี่น้องพูด ปลานั่นโอ้ย คือจังบ่เป็น โอ้ ปลาตัวใหญ่ๆแม่มึงนี่ ปลาตัวใหญ่ๆแทนที่สิได้ เมื่อขัง แทนที่จะได้เมื่อขัง เอาเป็นหนึ่ง เฮ็ดแดดเดียวนี่ทอดนี่ก็คักที่อย่างที่พี่น้อง ปลาข้อน่ะปลาข้อแดดเดียว เมื่อคืนนี่นี่เมื่อคืนนี่อยู่ดีๆเอ้ยเบ็ดขาดสองหลังนี่เมื่อคืน ปลาไหลแหละ เสียกเอ็นเนี่ยว่าปันใดว่าผมจะได้ใช้สายหลีดแล้วเฮ็ดเบ็ด สายหลีดเนี่ยเอ้ยลงไป จะตัวใหญ่ปันใด ย่านแต่หมากเบ็ดขาด ปีนี้เสียกเบ็ดเสียกหลีดมันเหมือดมันเหมือด สายหลีดเหมือดผมจะได้ซื้อมาไว้ไหมอยู่สายหลีดเนี่ย ฉันได้สายหลีดเนี่ยโอ้ย มาสถานรถ เออพี่น้อง ไม่ยังไงเพี่ย พูดอะไรพี่น้อง โอ้ อยู่บ่เนาะอยู่บ่เนาะ บดินบ่ดันเลย โอ้ยเนาะ บ่ติงบ่คิงเนาะ บ่ติงบ่คิงเบ็ดถอน โอ้ย โอ้ย นายดิ จนเบ็ดถอน โอ้ บ่ติงเลยโอ้หึหึมีเสียงติงพี่น้องมีเสียงติง มีเสียงติงมีเสียงติง โอ้ บักไงพี่น้องบักไง ดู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  ปุ๊บปุ๊บพูนด่า พูนด่าพี่น้อง เบิ้งครับพูนอ่ะ บักไงพี่น้องบักไง อู้ มาสถาน กินตื้นๆ กินเพราะบดได้อยู่ โอ้ สี่แม่ โอ้ เอา สดสด ได้เข้าถุงจังว่าได้ อันบ่ทันได้เข้าถุงจะสิว่ามันได้ นั่นเห็นบ่ บาดสิได้บินมาคือคือแห้งเสือนเขาเจ้าว่า น้ำตื้นๆน้ำหน่อยๆผมละว่าอยู่ มันเป็นแต่ปลาใหญ่หากินน้ำตื้นน้ำประมาณประมาณงุ่มมือผมนี่นี่พี่น้องนี่นี่ ประมาณท่วมหลังมือนี่ นี่แค่นี้เอง ผมผมคิดว่าย้อนเป็นแต่มีป่า มันจะมีป่าใหญ่หากินในน้ำตื้น ซ้ำพ่อแมนซ้ำพ่อแมน เอาขามาเบิ้ง ในห้วย ดงปลาไหล เมื่อคืนนี่ใส่ดงปลาไหลไว้มีแต่หวกกิน จังไรหวกจังไม่กินเบ็ด หวกหอยมันตอนแอนแตนอยู่ ถือพวกขี้ยา ลักเอาเบ็ดไปใส่ ผมให้เอาเมื่อคืนนี่พี่น้อง สิยังบ่ยังมาเศร้ามา หลังนี่หมากล้าปางซางไหมพี่น้อง หมากจนว่าอ้าหมากเบ็ดเลย เห็นบ่ มันโฟโบโฟกัสปานใด เอ้ยดงปลาไหลกับซ้ำดงปลาไหลนี่แหละ เลยจะซื้อจะตำนานเถอะเนาะ อย่าเมื่อแล้วล่ะพี่น้อง นะครับได้ปลามาแดอยู่ ยังมาเศร้าอ่ะยังมาขึ้นบ่ได้ยัง พี่ยังมาเศร้าบักคือเรือใหญ่นี่ก็มีพี่น้อง พี่ มาคือเรือใหญ่อะนะครับโอเคเลยสวนสร้างเปนี่ได้ข่าวว่ากูเบ็ดตั้งแต่กลางคืนอยู่ฟังพุ่นพี่น้อง เซฟเมื่อดำ เอาอยู่ฟังพุ่น นะครับได้ใส่เบ็ดยี่สิบหกหลังได้ปลาสองตัวเมื่อคืนนี่ เอาเลยกู้เลยเบ็ดบ่หลายยังมาเศร้าเราว่าเรากี่ขานมาว่าสั่นว่า เอานะครับถือว่าโอเคหาอยู่หากินน้ำมือขึ้นบ่หมันบ่หมันน้ำมาเศร้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไปแค่นี้ก่อนนะครับเป็นวิธีการหาอยู่หากินของลูกอีสานบ้านหน้ามีได้มีบ่ได้ นะครับโมเมนต์เสีย บ่คือเล่นไฮโลเด้บ่คือเล่นการพนันพี่น้อง นะครับการพนันนี่มีเสียมีได้แค่นั้นแต่ว่าอันนี้มีได้มีกินมีได้กินนะครับสำหรับคลิปนี้ก็โชคดีมีชัยมักกดไลค์แชร์กดแชร์ครับพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้ก็โชคดีมีชัยสวัสดีครับผม